อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันใน Zenith Gamer นะฮะแล้ววันนี้ผมก็มา เอ่อสอน เป็นช่วงสอนช่วงรีวิวอะไรต่างๆแบบนี้แหละแล้วก็คือไม่ได้มาเจอกันในช่วงนี้นานแล้วนะก็วันนี้ก็มาขอบคุณสำหรับสองร้อยผู้ติดตามนะฮะตอนนี้สองร้อยหนึ่งแล้ว โอเควันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่อง PB Offline นะฮะซึ่ง ผมเคยสอนลงนะฮะในคลิป ตั้งแต่แปดเดือนที่แล้วมั้งเออใช่ตั้งแต่แปดเดือนที่แล้วเออแล้วก็ไอตัวเกมเป็นตัวเกมของ Epic พี บี นะฮะซึ่งตอนนี้เขากำลังจะมีบอกว่ากำลังจะแจกตัวเกมสองพันสิบหกอยู่แต่มันเอ้ยขายขายเขาบอกว่าขายใช่ไหม แต่คือสำหรับคนที่เล่นตัวสองพันสิบห้าอยู่นะฮะมันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าปืนน่ะมันใช้ไม่ได้บางปืนนะอย่างเช่นพวก Arc eSport Kit eSport L eSport หน้ากงหน้ากากเบเล่บางอันใช้ไม่ได้ตัวละครบางอันใช้แล้วหลุดมีดบางอันใช้ไม่ได้บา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 อะไรใช้ไม่ได้ก็ช่างแม่งเถอะนะฮะก็ สำหรับคนที่เล่นในตัวเกมนี้อยู่เนี่ยผมก็จะมาสอนเอ้ยจะมาแจกตัวเกมใหม่นะฮะตัวเกมใหม่ซึ่งปืนก็เท่าเดิมนะแต่คือมันเป็นตัวเกมใหม่ที่แบบว่า เออปืนปืนเนี้ย ใช้ได้ยังไงดีอะแบบสมมติ เออนั่นแหละเอาเป็นว่าผมจะมาแจกตัวที่มันใช้ได้แล้วกันนะฮะโอเคก็คือเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือเครดิตเลยนะผมให้เครดิตทื่อๆอย่างนี้เลยก็คือคนที่เขามาแจกนะฮะซึ่ง สิ่งที่พวกมึงต้องโหลดเลยก็คือ เอ่อนี่เลยนะฮะเว็บดาวน์โหลดเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบเว็บไหนก็ไปเว็บนั้นแต่ผมแนะนำว่าเป็น Modify ดีกว่าเพราะว่ามันเร็วนะฮะเข้าไปมันจะมีตัวเกมตัวเกมเป็นตัวเกมอัปเดต สองจุดแปด แล้วก็เซิร์ฟเวอร์สองอันนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเลย DATABase สองจุดแปด นะฮะ อันนี้ลิงก์ไปตามเลยซึ่งผมจะไม่สอนโหลดนะเพราะว่าพวกมึงคงจะโหลดกันเป็นละโอเคพอโหลดเสร็จมันก็จะได้สามตัวนี้มาใช่ไหม นี่ใช่ไหมนี่นะฮะเอ่ออ่ะได้สามตัวนี้มานะฮะหนึ่ง สอง สามอ่ะแตกไฟล์แตกไฟล์เสร็จได้สามตัวนี้สามตัวนี้มีอะไรหนึ่ง DATABASE อ่ะเป็นตัวนี้เลยสอง พี บี ตัวเกมสาม เซิร์ฟเวอร์อย่างนี้เลยนะฮะโอเคเราก็จะมาดูกันเลยว่าวิธีลงลงยังไงนะฮะก่อนแรกถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว เอ่อกดติดตามช่องคุณหน่อยก็ดีนะอีอีนะฮะมาเริ่มกันเลยแล้วก็อีกสองตัวที่สำคัญมากๆสำหรับการลง PB Offline นั่นก็คือ XAMPP กับ Navicat นะฮะซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยไม่มีมึงก็เล่น PB Offline ไม่ได้หรอกจริงๆนะโอเคก่อนแรกเลยนะครับ ไปโหลดไอ้สองตัวนี้มาแล้วก็ติดตั้งซึ่งผมจะให้เว็บไว้ทีหลังแล้วกันนะกด ปึ๊บ XAMPP มา start สองตัวนี้ คือผมจะไม่สอนละเอียดมากไงเพราะว่าไอสอนลงตัวเกมน่ะคือมันจะมันตั้งแต่คลิปแรกแล้วแหละว่าผมสอนลงโอเคสตาร์ทสองตัวนี้เสร็จกาทิ้ง แล้วก็เปิด Navicat ขึ้นมา เปิด Navicat เสร็จอ่ะลบก่อนเดี๋ยวคนไม่เข้าใจกัน อ่ะลบเสร็จ นะฮะสร้างอ่า MySQL ขึ้นมา เขียนกันว่า พี บี ไป หรือจะเขียนคำอื่นก็ได้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ มันก็ไม่สำคัญว่าจะเขียนว่าอะไร เอาผมจะเขียนว่า อ่า นะ เห็นไหมอ่ะ take connection อ่ะ ได้ เห็นไหม ซึ่งมันไม่ มัน มันไม่จำเป็นนะฮะ ที่ว่าจะต้องไปตั้งชื่อว่า พี บี นะฮะ พอได้ตรงนี้เสร็จ กด double click เข้าไป อ่า พอกด double click เข้าไปแล้วกดปิดใหม่ <laughs> แล้วกดที่ขวานะฮะ อ่ะ กดที่ขวาไปที่ new database นะฮะ สร้าง database ใหม่นะฮะ สำหรับชื่อ database อ่ะ ให้คุณเข้ามาตรงนี้ครับ คุณเห็นเนี่ย database ที่คุณโหลดมาไหม เข้าไปเนี่ย แล้วก็ตั้งชื่อตามนี้เลยนะฮะ อ่ะ ผมจะตั้งก่อน เอาแป๊บหนึ่งมันบัง ผมขี้เกียจจำหมด ขี้เกียจจำดูตามแม่งเลย จี วี แล้วก็ จี วี ใช่ไหม จี วี อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กดโอเคไปเลย บ๊อบอ่ะ พอกดโอเคปั๊บ กดเปิดแท็บนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม กดที่ขวาที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยกดที่ขวาไป แล้วก็กดตัวที่สี่ นับลงมาเลยตัวที่สี่ ผมอ่านว่าอะไรก็อ่านไม่ออกหรอก อ่ะ กดตัวไอ้จุดจุดสามจุด หรือเรียกว่าตัวนั่นน่ะ import file เข้ามา พอกดตัวนี้เสร็จ เอ่อ ไปหาไอ้ตัวไอ้ database ที่คุณโหลดมานะฮะ ซึ่งผมเก็บไว้ในนี้ อ่ะ database ตรงนี้ ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ อ่ะ เปิด นะฮะ ไอ้สามตัวนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ แต่ผมจะติ๊กไว้นะฮะ อ่ะ start อ่ะ พอมันขึ้นแบบนี้นะ สังเกตดูตรงนี้ว่ามันขึ้นเสร็จ อ่ะ กดโค้ด อ่ะ มันไม่ขึ้นใช่ไหม กด refresh ปึ๊บ อ่ะ ไปที่ account นี่ก็คือ ไอ ดี ที่พวกมึงจะเข้าเข้าเกมกันนะฮะ ซึ่งผมยังไม่ได้ตั้งไว้เลย สำหรับ login กับ password ก็คือ ไอ ดี password จะตั้งชื่อว่าจะตั้งว่าอะไรก็ได้ ผมจะตั้งง่ายๆเลย ชื่อผม แล้วก็รหัส มัน มันขี้เกียจไปตั้งอีกทีหนึ่งไง เออ จี เอ็ม นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เอ่อ ที่คนนี้เขาแถมมาให้ก็คือยศนะฮะ ต้องไปดูที่ file server อ่า ตัวนี้ แล้วก็รูปนี่ มันจะเป็นรูปยศทุกยศมาเลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้รูปไหนก็เอาอยากได้ยศไหนเอาไปเลย สำหรับการใส่ยศผมก็เคยบอกไปแล้วว่ามันอยู่ที่ rank นะฮะ rank นี่ rank ห้าสิบสาม ก็คือยศ อ่า ของ จี เอ็ม แต่ผมจะเอาประมาณสักสี่สิบเก้านะ เพราะว่าเป็นสี่ดาว อ่า ชื่อผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ตั้งชื่อว่า อืม ตั้ง อ่ะ อ่ะ อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค กดถ้าคุณเลือกเสร็จกดติ๊กถูก อ่ะ กากบาททิ้ง Clan Data ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะ ถ้าใครไม่อยาก ถ้าใครอยากใช้รูปอื่นอะไรก็ว่ากันไป แต่ผมขอ อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขอเปลี่ยนก่อน เพราะว่าคือผมติด ผมติดใจรูปแคนนี้มากเลย กว่ากว่าจะไปหา เอ้ย กว่าจะไปหารูปแคนนี้ได้ก็เหนื่อยแทบตายนะ โอเค มาเสร็จ อ่า เสร็จไปสำหรับ Navicat นะ Account ดูว่าตั้งชื่อ ตั้งชื่ออย่าไปตั้งเป็นภาษาไทยแล้วก็อักษรพิเศษไอตัวเนี้ยใช้ได้นะบอกไว้ก่อน โอเคเสร็จแล้วปิด อ่ะปิด อ่ะยังไงต่อ ยังไงต่อนะฮะเข้าไปที่ สามตัวนี้ใช่ไหมเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ สองจุดเจ็ด นะฮะแบตเอ่อแล้วก็มาตรงที่นี่นะฮะ อ่า p blank server นะฮะทำไมมันไม่เห็นรูป point blank เต็มๆวะอ่ะ p blank server อ่ะ start ตรงไหน start ตรงไหนมาที่เมนูนะฮะเซิร์ฟเวอร์อ่ะกด start ไปให้อันนี้มันขึ้นสองช่องเต็มก่อน ถ้ามันขึ้นว่า error นะฮะก็ไปดูว่าไอ้พวก now ไปคง now ไปแค่ expand อะไรคุณ start ถูกต้องอะไรเขียนถูกต้องไหมถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่ามันติดแล้วล่ะ กดกลับ กลับเนี่ยตัวเกมเข้าไปที่ตัวเกมนะฮะตั้งคงตั้งค่าหน้าจอแป๊บนึงเอ้ยกดผิดคลิปหายแล้วอ่ะออก pp config ตั้งค่าหน้าจอแป๊บกด save login ไอตัวนี้ไม่ต้องไปใส่เกมกงเกมการ์ดให้ยุ่งยากนะฮะ นะแค่คุณไปตั้งใส่ฐานข้อมูลนะฮะตั้งชื่อตัวละครตั้งชื่อชื่อ ไอ ดี จบเลยเข้าเกมได้เลยนะฮะ อ่ะไอที่ผมบอกว่ามันใช้ได้ทุกปืนใช้ได้ทุกอย่างจริงๆที่อย่างที่จะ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 จริงอย่างที่ผมพูดไหมนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวเกมกันเลย อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะบอกไว้ก่อน รอนะฮะตัวเกมอาจจะเข้านานนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ไม่ อะไรหรอกนะฮะมีคนมาคอมเมนต์ไว้ว่าบอกว่าตัวเกมแม่งของพี่แม่งเข้านานแม่งใช้เล่นไม่ได้นี่หว่ากดกาทิ้งแม่งที่จริงเนี่ยมาเล่นได้แต่แม่งเปิดนาน คือแม่งก็ต้องนั่งรอกันเงี้ยแล้วเราดูกว่ามันจะขึ้นอ่ะ รอแป๊บ เนี่ยกูรอจนจะหลับแล้วนั่นน่ะ มันมันก็ยังไม่ขึ้นอีกอ่ะ เอาเป็นว่าถ้ามันขึ้นตอนไหนผมตัดคลิปไปอ้าว <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าตัดคลิปว่าเอ้ย นะฮะอ่ะรอครับมันจะขึ้นหน้าจอขาวไม่ได้ค้างนะฮะตรงนี้มันไม่ได้ค้างนะฮะมันคือกำลังโหลดอยู่ ต้องรอไปที่หน้าไอ้นั่นก่อนหน้าโหลดเกมนี่เป็นอย่างนี้ อ่า Point Blank Dev จี วี อ่ะ สองจุดแปด อันที่จริงมันผมเคยเห็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วนะไม่รู้ว่ามันอัปเดต patch อะไรมาเปล่าแต่ตัวเกมคนไทยเราก็มีนะฮะซึ่งเป็นตัวเกมของ Epic Thailand นะฮะแต่ตอนนี้เขายังอัปเดตตัวเกมยังตัวเต็มยังไม่เสร็จอ่ะเออ คล้ายๆว่าต้องไปปล่อยซื้อสำหรับใครที่อยากซื้อเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เพจเข้าไปโอเค มาพอพอพอมาถึงหน้าล็อกอินนะฮะ ตรงนี้นะ แป๊บ เสียงเพลงจะดังไปไหนวะ อ่ะเข้าเสร็จแล้ว นะฮะ อ่ะเข้าไปตรงนี้เสียงเกมดังมาก แนะนำให้เข้าเซิร์ฟนี้อ่ะสี่ดาวอย่างที่ผมตั้งไว้ตั้งเป๊ะอ่ะ ปิดเสียงแป๊บ ปึ๊บ เอาเสียงสักสิบ สิบแล้วกันนะฮะ โอเคเสียงสิบ อ้าวโอ้โหเกือบนึกว่าจะหลุดอ่ะไปดูอย่างแรกเลยฉายาเข้าได้หมดฉายาถามว่าทำไมไม่มีเปิดได้อ่ะดูเปิดได้เห็นไหมมันเปิดได้ อ่ะเห็นไหมมันเปิดได้หมดอ่ะพอแค่นี้แหละ คือฉายามันต้องเปิดเล่นไปทีละช่องนะ ไปดูรูป clan clan มีรูปนะ clan มีรูปตรงนี้อ่ะได้หมดนะฮะ อ่ะไปที่ ไปที่ไปที่ไหนก่อนดีวะไปที่ shop ก่อนแล้วกัน shop มีทุกปืนที่มึงอยากได้เลยอ่ะมึงอยากได้ปืนไหน ดูอ่ะ shop บางอันมันก็มีนี่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเลยไม่รู้ว่าเคยเข้าหรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะยังไม่เข้ามั้ง อ่าแล้วก็นี่ไงสกาทอง แล้วก็ อันนี้เข้าแล้วสไนบางตัวก็ยังไม่เข้านะผมว่า อ่ามีอะไรที่ยังไม่เข้าอีกวะนี่ยังไม่เข้า นี่ก็ยังไม่เข้าไหนวะซองผมเห็นแวบๆนี่ยังไม่เข้าเลย โอเค โอ้โหยังไม่เข้าหลายอย่างอ่ะเออสำหรับใครที่อยากเล่นก็โหลดได้นะผม อ่าฮอตโอ้โหฮอตฮอตมันมีแค่ปืนเดียวเองเหรอเนี่ยฮอต L เนี่ยฮะ โอ้โห โอเคมาต่อไปไปดูที่ Inventory สักหน่อย มาผมจะบอกเลยว่าตัวเกมนี้ใช้ได้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะตัวเกมที่ผมแจกไปตั้งแต่แปดเดือนที่แล้วปืนนี้ใช้ไม่ได้นะฮะบอกไว้ก่อน คือบางครั้งก็ใช้ได้บางครั้งแม่งก็หลุดนะฮะดูดินี่ตัวนี้ใช้ได้อะไปดูที่ตัวละครก่อนตัวละคร ทุกอย่างใช้ได้หมดดู ดูดู ดูนี่เห็นไหมใช้ได้หมด อ่ะ ใช้แม่งทุกอันไม่หลุดกดรัวๆก็ไม่หลุด อ่ะไม่หลุดอ่ะไปดูที่ไดโนเสาร์ผมแนะนำว่าอย่าไปกดเลยนะจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ามาดูเบเล่ เบเล่ตรงนี้เราต้องไปใส่สายยาก่อนซึ่งผมไม่ใส่เบเล่ตรงนี้อ่ะใส่ได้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 อันนี้เบเล่ช่วยสับไวใส่ได้อันนี้ใส่ได้อันนี้ใส่ได้อันนี้เบเล่เนี่ยผมว่าถ้ามีขายในไทยว่าจะดีมากเลยนะเพิ่ม speed speed ยี่สิบสอง speed speed สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage อีกห้าเบเล่นี้ผมไม่รู้ว่าเอามาทำเหี้ยอะไรนะฮะแม่งภาพเอ้ยเบเล่เนี่ยเอามาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ หน้ากากใช้ได้ทุกอันไหมอ่ะดูใช้ได้ทุกอันดู ดูเข้าไปใช้ได้ไหมอ่ะ อ่ะดูเจสันหน้ากากเหี้ยอะไรไม่รู้หน้ากากนี่ หน้ากากไอ้เหี้ยดูทีเด็ดเลยครับทีเด็ดไอ้เหี้ยนี่ใช้ได้เว้ยหน้ากากมิสเตอร์โทอ่ะนี่อ่ะใช้ได้หมดนะฮะหน้ากากนี่ก็ใช้ได้หน้ากากซอมบี้ใช้ได้เว้ยถือว่าดีมาก หน้ากากนี่ได้พูใช้ได้หมวกหมวกใช้ได้หมวกใช้ได้หมวกคริสต์มาสใช้ได้แต่ผมแนะนำว่าใส่นี่ดีกว่าเบเล่นะเห็นไหมใช้ได้หมดเห็นไหมเถียงยังเถียงว่าผมเถียงยังเถียงไหมไม่เถียงใช่ไหม โอเคมาดูมาดูเรื่องปืนบ้างอ่ะปืน bug ปืน bug ไอเวอร์ชันเก่ามีไอปืนพวกนี้ใช้ไม่ได้อ่ะอันนี้ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้หมดใช้ได้หมดเห็นไหมใช้ได้หมดอ่าไปไปดู e-sport บ้าง e-sport ใช้ได้เห็นไหม อ่านี่ใช้ได้หมดอันนี้ก็ใช้ได้ปืนเคาะสังกะสีเนี่ย อ่า เอ เค ติดบอมอันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ ใช้ได้แต่มันเขียนศูนย์เพื่ออะไรก็ไม่รู้อันนี้ใช้ได้หมดนะฮะบอกไว้ก่อน ดูใช้ได้ปืนไหนที่เวอร์ชันเก่า bug bug ใช้ไม่ได้บ้าง ใช้ได้หมดนะฮะดู กดใช้เท่าไหร่มันก็ไม่ก็ไม่หลุดอันนี้ก็ใช้ได้สามปืนเนี้ยเวอร์ชันเก่าหลุดไอ้นี่ก็หลุดไอ้นี่ก็หลุดแต่แต่ตอนนี้ใช้ได้ละดูใช้ได้ทุกปืนนะฮะแล้วก็ไปที่กลเลยไอ้พวกนี้ใช้ได้อยู่แล้วนี่ปืนยังไม่เข้าไทยนะฮะเป็นไงลายสวยเปล่าไม่รู้อ่ะ อ่ แต่ตอนไอแต่เวอร์ชันนี้ไม่มีธนูนะ ธนูอ่ะ ธนูที่ผมเคยรีวิวไปแล้วมันไม่มี ใช้ได้หมด คิดคู่ทองใช้ได้ คิด คิดอีสปอร์ตอยู่ไหนวะ คิดอีสปอร์ตอยู่ไหนเอ่ย ออกมาจ้ะ ออกมาสิจ้ะ คิดอีสปอร์ตไม่มีช่างมัน ปืนนี้ใช้ได้หมดนะ ปืนยังไม่เข้าไทยเยอะ ปืนยังไม่เข้าไทยเยอะมากนะ บอกไว้ก่อน อันนี้ยังไม่เข้าไทยใช้ได้ ยูซี่ใช้ได้อยู่แล้ว แต่ไหนมีอะไรยังไม่เข้าไทยบ้าง อ่ะ L e Sport ใช้ได้เห็นไหม บาเลตใช้ได้อยู่แล้วแหละนะ ดูใช้ได้หมด ซอง อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ นี่ ซอง ยังไงล่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ดูดูเข้าไป ปืนฉีดน้ำ แต่ไอ้สองปืนเนี้ยมันจะมีบั๊กตรงใส่กระสุน ซึ่งผมจะไม่ขอทำการใช้ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจพกเยอะมาก พกยูซี่ยังมี ก๊อกหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พี บี เอ็น ซี นะ มีดกิจก็มี ฝรั่งเบสก็มี มีด มีด มีดอะไรวะ นั่นแหละ เอ่อ มีด โอ้โห เยอะอ่ะ จริงของเยอะ อ่ะ สนับมือเวอร์ชันเก่าใช้ไม่ได้ เวอร์ชันนี้ใช้ได้ฮะ เป็นไงล่ะ ใช้ได้ทุกอย่างนะฮะ เห็นไหม บอกแล้วว่าใช้ได้ อ่ะ เห็นยังนะฮะ ว่าของพวกนี้มันใช้ได้หมดนะฮะ ซึ่งเวอร์ชันนี้มันจะปรับแต่งแบบว่าให้ใช้ได้ทุกอย่างเออ อ่ะ สำหรับสมมติว่า ปืนบางอันมันไม่มีในคลังแสงใช่ไหมเอ้ยมันไม่มีในกระเป๋าสัมภาระคุณก็ไปซื้อในนี้เลย สมมติเมื่อกี้ผมมันไม่มีคิดใช่ไหมอ่ะไปดูว่าคิด e-sport มีไหม คิด e-sport อยู่ไหนวะ หรือว่ามันไม่มี เฮ้ย e-sport ต้องมีสิ หรือว่ามันลบทิ้งวะ เอ่อ e-sport ไอ้ปืนพวกนี้ใช้ได้หมดนะ บอกไว้ก่อน แต่ขี้เกียจซื้อไปรีวิวให้ดูอะ e-sport อยู่ไหนวะ e-sport ไม่มีเหรอ เฮ้ย e-sport ไม่มีช่างมัน นะฮะ ปืนนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ฟาร์มาทอง ฟาร์มาติดบอม ไอ้ปืนนี้ที่ผมเคยรีวิวไปให้ดูแล้วก็มีนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าคือมันใช้ได้ทุกปืนแล้วกันนะฮะ ใครที่อยากโหลดเล่นก็อ่ะดูคลิปนี้แล้วโหลดตามทำตามทุกอย่างที่ อ่าที่ผมสอนไป รับรองว่าได้แน่นอน ถึงผมจะสอนไม่รู้เรื่องก็เหอะนะฮะ ด่าได้ ด่าด่าได้ไม่ด่ากลับบอกไว้ก่อน โอเค เอ่อเอาเป็นว่าจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่เอาไปลงแล้วทำได้ทำทำได้เล่นได้ อะไรก็ช่วยติดตามผมด้วยแล้วกันนะฮะ คือก็อยากมีซับขึ้นเยอะๆบ้างนะฮะ คนติดตาม ดูแต่ละคลิปดิ ดูแต่ละคลิปช่วงแรกๆ ช่วงใหม่ๆดิ คนติดตามสองร้อยคนดูแม่งคลิปยังไม่ถึงร้อย โคตรอนาจใจตัวเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ อ่ะโหลดเลย ผมให้เว็บลิงก์นี้ไว้เลย ก๊อปแม่งเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บาย ไอ้สัตว์